แน่เด้ออันนี้
โดย
ฮักแผ่นฮักผาดังพื้นดังไผนี่บ่บ่ฮักใส่กะยาเด้ออ่าอันนี้
มีแต่เด็กน้อยและหักใส่
แม่นเพราะว่าคือเว้านั่นแหละทางเจ้าก็คือสิฮู้อยู่ดอกเนาะเอาแผ่นเอาผาดังพื้นดังไผ
โอ้เด็กน้อย
เออมันกะล้ำได้พี่น้องเนาะอ่า
โอ้ โอ้มันเป็นคลั่มเนาะ
แม่นคือผู้เฒ่าผู้เพิ่นเว้าแหละเปลี่ยนผาเฮือนเจ้าจะมาจูดพื้นจูดไผยันไผไม่เฮือนว่าพื้นหายมา
โอ้ โดย โอ้เฮายังบ่ทันได้ฮู้ได้
อืม อืมอันนี้ข่อยก็ได้ยินตามผู้เฒ่าผู้เพิ่นว่า
โอ้แม่นๆของเพิ่น
อ่า
คือสิเด็กน้อยแบบหักใส่
อืม เพิ่นคลำได้เพิ่นหมอยเฮ็ดเนาะเป็นแผ่นเป็นผาผาเฮือนผาซาน
เฮา เฮาก็สิเอา ตามบ่าวเวียดเพิ่นบอก สิแนะนำลูกๆหลานๆลูกเต้า
คลำเพิ่นว่าเนาะอันนี้ก็จักมันสิเป็นแนวใดแหล้วแต่ว่าเฮาได้ยินตามที่เพิ่นเว้ามาเฮาเห็นอันนี้เฮาก็แนะนำเนาะบางเทื่อบางทีเป็นประโยชน์ได้ผู้บ่ฮู้ก็บ่ฮู้แต่กี้บ่เวียดก็บ่ฮู้พี่น้องเนาะพอได้เอ่อ ว่าแล้วก็ทั้งบ่เวียดก็จนฮักเลยได้พี่น้องเนาะพอดีเพิ่นท่วงเพิ่นท่วงว่าบ่ให้เฮ็ดเด็ดขาดยันพื้นยันไผใหม่เฮือนว่าซั่นเพราะมันเป็นผาเฮือน
เออ โดย
อ่า กะลำว่าซั่น
เฮาก็เฮาก็ได้เฮ็ดเลยได้บ่าวเอ้ยนี่นะ
อืม
ได้หักแล้วได้
อืม
อยู่หั่น อันนี้คือว่า
อืม
แม่นความเจ้าอยู่ได้อยู่กันหลายมื้อหลายปี บางเทื่อก็สิได้สองเดือนเดือนปลายเฮาผัด
อืม
บ่ลำไรน้ำมัน
แล้วก็ ถึงว่าพื้นไผบ่ไหม้เนาะอันนี้คือตามเพิ่นเว้าผู้เฒ่าผู้เพิ่นเว้ามันสิคิดสิเหียนไปเมื่อหน้าได้ว่าซั่น อันนี้นี่คือแม่นความจริงเลย
แม่นความจริง
เป็นหยังอยู่มันสิคิดสิเหียนไปเมื่อหน้า
อ้าวเฮาออก
มื้อนี้เจ้าก็ฮักมื้อนี้เจ้าก็ฮักผ้าตัวนี้มันสิคิดเข้ามาเข้ามา ฮะพี่น้องเนาะ อ่าตาเวนกำลังแดงพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าหันกล้องไปทางนั้นพันปกปกอยู่เนาะทางเบาสวนพี่น้องเอ้ย ฮะทักทายสบายดีกันอีกเทื่อนึงเด้อพี่น้องเด้อ ฮะพี่น้องเอ้ยเบิ่งทางไอ้สวนเพิ่นก่อนเฮ็ดอีหยังนะพันปกเปกปกเปกอยู่นี่เนาะ อืม อืม ผู้น้อยก็ยังบ่ตื่นเห็นยังไอ้สวน
เออพันลักเสาเตียง
เฮ็ดเตียง
เฮ็ดเสาเตียง
เออเฮ็ดเฮ็ดเตียง
ลัน ลัก โดยบอนผู้หลักผู้ใหญ่คือว่าบ่าวลาว บ่าวลาวนางบ่าวแสนผู้ใหญ่เพิ่นบ่าวแสนผู้ใหญ่เพิ่น
อืม
อยากให้เพิ่นนั่งแบบ
อืม อยากให้นั่งแบบโกโก้สะก่อนจักหน่อย
โดย
อืมมาบ่ได้รถหาศาสตร์ปูเองเนาะ
นั่งแบบ สบ โดยแบบ
<laughs>
สบาย
เออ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 
พอได้ เหยียดแข้งเหยียดขานาง
โดยโดยโดย
ในห่ม
อืม
มังมุในห่ม
ว้าเนาะบ่เวียดยังออกความคิดเห็นอยู่ดีบาดเห็นอ้ายแล้วพันไม้นะนี่นี่
ใน ในห่มเย็นๆ ในห่มเย็นๆ
อืม
อืมแล้วก็ ก็สิบ่แล้วดอกประมาณมือสองมือยังบ่ทันได้ได้ตะปูสิได้หาซื้อตะปู
อืม เออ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 ให้บ่เวียดออกความคิดเห็นช่วยบ่
ว่า
อ่าเรื่องไม้อ้ายเอ้ยเนาะ
เรื่องใหม่
ถ้าบ่เวียดว่าตัวใดมันยังเนียนยังดีนะบ่อยากให้พาวเฮ็ดปานใด มีแต่ว่าอยากให้ทอนตะปูออกแทน
อ่า
คือแต่มันยังแกนก็มันยังโอเคนี่เก็บไว้ก่อน บางเทื่อบางที่ไม้ตัวนั้นตัวนี้บ่พอแล้วก็พอได้จับไปตอกไปใช้แทน
อ๋อ อ๋อ คันว่าแนวนั้นเนาะเฮาก็สิเอาแต่ ตัวนี้มันสิขาดได้เฮ็ดได้ได้บ่าว
เอาเลยแหละแต่มันได้พันแล้วก็
เนาะเอาเลยเอาเอา
<laughs> อันนี้อันนี้คือขอออกความคิดเห็นหน่อยนึงเนาะอ่าเฮาหาแต่มันสั่นมันสั่นว่าแต่มันอยากนี่แน่
โดย เอาเอา
ว่านั่งก็มันบ่มีผู้ใดนั่งเพราะพิลึกดอกคิดว่า
ครับ แม่นละ
เด้ออย่าพากันลิ้นดุหลายเดียวนี่ตะปูนี่โอ้ยขี้กระเดอยู่นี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 ่
หัวมาเนี่ย
เออย้ำออกย้ำออกโอ้ยชุมเจ้าละพากันขึ้นแต่กองไม้กองพื้น
หัวได้หลายเด้อ ตัวนี้ขาดเลยเด้อบ่าวเด้อตัวนี้ขาดเลยเด้อบัดนี้เด้อ
เออ
อันนั้น
เอาโลดแต่มันได้ตัดได้พันละก็พันไปคือตัวนี้ตะปูมันหลายเอาเลยโลดนี่ ทอนก็มันบ่หวาดบ่ไหวดอก พอดีละได้
จงไว้สิหาบ่อนอื่นอีกเสาตัวนี้สองโตนี่
อืม
จงไว้
เออเบิ่งตัวมันกล้าว่าเออมันได้เล็กได้น้อยก็เอา
แม่นละ ยานมันบ่พอคือบ่าวเฮาก็บ่ได้คิด นี่คือว่าเพิ่นมาอธิบายให้เข้าใจ
อืม
คันซั่นก็สิตัดเอาตัดเอาจนได้สี่อันพู้นแหล้วนี่
<laughs>
<laughs> ยังสองคันซั่นอันนี้เพิ่นมาอธิบายให้ก็
เออเจ้าได้ตัดแล้วก็ตัดไปเนาะมันก็บ่เป็นหยัง
ครับ
อืม
<coughs> อธิบายให้แล้วก็สิหาเก็บเอาบ่อนไม้ตัวสั้นๆ
นั่นแหละเนาะบางเทื่อบางทีเออไม้ตัวนี้มันขาดมันเคินก็เอาเฮาทอนตะปูเอา
อืม พอได้เก็บใส่เนาะ
แม่นทอนตะปูออกก็ตอกใส่มันก็ โอเค อ่า
อ่าเอามาเป็นคนตีดอกมั้ง คนตีดอกมั้งเอามาเป็นคนตีไว้
เฮ็ดตั้งที่ไอ้สวนเฮ็ดตั้งสิไปเฮ็ดอยู่ไสเฮ็ดเตียง
เฮ็ดตังแล้วก็สิเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดในนี้แหละสิไปตั้งไว้พุ่น
โอ
เฉพาะผู้ใหญ่เพิ่นนั่งคือว่าเบาแสนเพิ่นหมดสุขสุขคน
้ยเนาะ อืมเพื่อเจ้าสิหาไม้ปูอีกมันง่ายสิเอาไม้ตัวนี้เลยบ่ปูมีอยู่บ่จะเป็นปู
หมดสุขสุขคนพี่น้อง เอฟ ซี สุขสุขคน ได้มานั่งเบาเล่าเบาแสน
อืม โอ้ยพันมือแล้วเนาะไอ้สวน
เบาจอยเบิดทีมงานเบา
อืม
คำไพ่จักอยู่ไสเราบ่เห็น
อืม
แล้วก็เฮาก็เอิ้นหา
อืม
ในนี้เบาเวียด
โดยโดยโดยแต่ว่า
ได้นั่งหมดสุขสุขคนนั่นแหละ
แป้นแป้นปูได้ใช้ไอ้สวน
แป้นปูก็สิมีสิเอาแป้นนะฮะ
โอ้นั่นบ่
โดย
ก็ได้อยู่เนาะ ว่าแน่แต่มันยังอันนี้ก็เก็บไว้ก่อนถ้าบ่เวียดคิดว่าโอ้ยบ่นั่งนี่ มันก็สิบ่ยากปานใดดอกไอ้สวนในเนี่ยไม้ปิดไว้มันเป็นคอนเนี่ยเอาจักสามคนแล้วไปถิ่มเลี้ยงๆกันหาเนี่ยไปปูมันก็นั่งได้แหละ มันบ่มีไผนั่งแบบว่าเบิดมือปานนั้นดอก
โดย
อันนี้คือความคิด
เตียงกับเตียงธรรมดาเนาะ
แล้วก็หาทางออกให้เจ้าแบบตัวมันง่ายว่าซั่นซะ เฮาไปหาเฮ็ดไปปะบนใดบนหนึ่งที่ว่ามันนุ่มๆเฮาก็เอาแป้นไปปูไว้แล้วก็มันก็อยู่ได้
แม่นของเจ้า แม่นของเจ้าเตียงเพิ่นเสียมาให้แม่นมื้ออื่นแม่นแหละบ่แซนเพิ่นก็เจ้าบอกบอกแจ้งเฮา นี่เฮาก็
อืม
คิดบ่ท่วงบ่ทัน
อืมอืม
เฮาก็สิปูคือจะว่าหะ
มันง่ายกว่าได้
ปูยาว ง่ายกว่า
มันก็บ่ได้ยากตอกตะปุ่มตะปูอีก
โดยเอ้าเสียได้เด้ อย่ามัน
<laughs> อย่ามันเนาะมีแนวเฮ็ดอยู่ดอก
อ่า อ่าอันนี้เฮ็ดอ่ะสิ หาสเล็งมื้อหน้า
เออเออเออ
สิหาสเล็งงัดงัดคอนตี้นี่บ่บ่บ่ได้นะ
แม่น คือไม่เสร็จไม่หยังสิก็หางัดออกก็ไปกองไปเลี้ยนกันไว้มันก็เป็นนั่นแหละบ่อนั่งบ่ยากปานใดดอกบ่อนั่งบ่อนเซานะ
อยากให้เอามาแล้วเพิ่นเสียมาให้มื้ออื่นก็อยากให้เอามาแล้ว
อืมอืมอืม
อยากได้อยู่
พอตะปูมันก็ลายเด้พี่น้องเนาะค่อนข้างว่าอยากลายอยู่
หลายตัว
คือแบบซี่ไอ้สวน เก็บไม้ตัวใดมันใหญ่ๆสิไปไว้แล้วเขาก็ไม่เส้นไปลองไปปูใหญ่ๆกันไว้มันก็ได้แล้วบ่นั่ง
โดย
อ่าพอได้นั่งเช้าเมื่อยเช้าแค้นหรือว่านั่งกินข้าวกินน้ำก็ว่ากันไป อ่า
สิเก็บไว้
พอไม้ชุมนี้ก็ถ้าเกิดว่าเฮาปะแช่ดินอยู่ซี่มันก็สิดอก
สิดอกเนาะ
มันสิดอกสิด้อย อ่านี่สิ
เอาเฮาก็สิเอาไปเฮ็ด นั่นนี่นะไปเฮ็ดคอกไก่
แม่น แม่นแม่น
อ่าบ่าวลาวเอาไก่มาให้
อันเด้
พอได้มัน
แม่นแล้ว
สังกะสีเก่านี่ก็สิได้เป็น ประโยชน์พอได้มุงคอกไก่
แม่นถ้าเกิดว่าเจ้าไปพันเฮ็ดเตียงนี่ก็โย
หมดเนาะ
ไม่สิมุงข้อไก่ก็บ่มีเด้บัดที่นี่ อ่าสิเฮ็ดโครงข้อไก่ก็บ่มีเด้บัดนี่ถ้าเกิดว่ารากมันนี่มีอยู่ไปพังเฮ็ดข้อไก่เฮ็ดเสามัน
อันนี้
ไม่เสียนชุมนี้ไปเฮ็ดนู่นนี่นั่นมัน
สิเก็บสังกะสีเก่านี่
อืม
ไปมุงไปหยัง
แม่นข้อไก่เฮ็ดอยู่ใช้ข้อไก่บัดนี้
คอกไก่ สิเฮ็ดแถวนี่แหละ
อืมทำเลดีๆก็เฮ็ดให้ตามหัวโพ้นหัวหยังและยามฟ้ายามฝนเพราะมันบ่เปียกบ่เปื้อนปานใด
โดย
อ่า
พอได้มันมีหม้องนอน
แม่นแม่น
มันคือกันกับคนเฮานี่
โยเนาะ
พอได้จากสาม สี่ ห้าแผ่นใส่สังกะสีเก่าๆก็เก็บใส่
แม่น โตเฮาเฮ็ดฮ้านเฮ็ดหยังให้มันสูงๆนี่มันก็บ่นี่ดอกไก่นะมัน
เอาคอนตี้ด้วยเนี่ยแมนสิเก็บไว้ตัวมันสีดอกๆคันตัวดีก็สิเอาไว้
อืม แม่น
ก็บ่แม่นสิเอาตัวดี
แม่นแม่น
เฮาก็สิเอิ้นว่าตัวดี
คือไม้แต่มันต่อกันกับดากอยู่ดีที่ก็งัดออกง่ายออกเนาะมื้อใดมีเวลา อ่าถ้าว่ามื้อใดมื้อใดว่างว่าซั่นซะมื้อใดบ่ว่างเฮาก็มีเวียกเฮ็ดก็เฮ็ดตัวอื่นไปก่อน
สิว่างสิว่างอยู่ดอกมื้ออื่นนี่สิว่างอยู่
อืม
นี่สิบ่ว่างอะเมียจมเป็นวินหัววินหาง แล้วก็อีแม่ก็ไปโรงหมอสวรรค์แล้วเฮาก็
อืม
มันก็สิเศร้าๆในจิตในใจในชีวิตมันบ่อยากม่วน
อืม อืมอืมอืม
คันได้ยินข่าวโทรมาแต่พุ่นเออใครแน่แล้วเด้อเออใคร แต่อยากแน่อยากได้ยินแนวนั้นเปล่าเอ้ย
<laughs> เอ อเอารุ่นเบิ่งเนาะว่าสิเป็นอะไรต่อแต่ว่าใช้แฉงัวในสวน
อืมบ่เป็นหยัง นี่เด้งัวนี่จะว่าสิตายบ่บ่ตายเด้กินหญ้า
มันบ่ตายโอ้งัวน้อย
เอองัวน้อย
เพิ่นชื่อเท่าไหร่นี่
ซื้อมานี่ เงินบ่าวลาวได้นี่เลย
อื
เอามาให้ผู้ใหญ่ใจดีเฮาก็แยกกันซื้อไว้
ม
ล้านสี่แสน
เออ ชื่อชื่องัวทึกเนาะ
อยากได้งัวแม่อยู่หักบ่ได้มันมีบางส่วง
อืม
คันว่าเฮาไปสั่งไว้หันได้หากอยากได้อยู่เป็นหมู่มันอยากจักตัวหนึ่ง
โอ้เท่าไหร่เท่าไหร่ก็แต่ว่า
ล้านสี่แสน
โอ้ถือว่าราคาอยากแข็งอยู่ทางนี้เนาะ
อยากได้หมู่มันยังน้อยๆน้อยซ้ำนี่แหละนี่ซ้ำนี่
อืม อืม มีอยู่บ่ที่เพิ่นอยากขาย
ก็มีอยู่แล้ว ก็
อืม
บ่อยากมีบางเทื่อก็ล้านห้าบางเทื่อก็ล้านสี่บางเทื่อก็สองล้านงัว
เออ ถือว่างัวทางนี้แพงแพงอยู่
งัวน้อยจังซี่ได้
ถ้าทางบ้านเนี่ยบ่ได้เกิดนะแปดแสนนะ แปดแสนหรือล้านหนึ่งเต็มที่ไอ้สวนเลย
ทางบ้านคอยในแพงหมูก็ตัวละพันบาทหมูนี่เลี้ยห้ามมาพันบาทเลย
หมู คือกันกันหมูนะ
หมู
ตัวงัวนี่บ่เป็นราคาทางบ้าน
งัวนี่จำในท้องห้าพันได้
อืมโอ้โต
งัวนี่ได้ จำไว้ในท้องในห้าพันบาท งัวนี่ได้
แข็งอีหลีทางนี้เนาะ
อันนี้บุญบุญพอลุงพอกระเด็นก็ยังว่าเจ้าบุญเจ้าใดเนี่ย
โอ
ห้าพันนี่จำไว้บ่เห็นโตเลย
้ โอ
อันนี้คือว่าบุญได้นำเบาเล่าบุญสุดๆเลย
้ โอ้ถือว่างัวงัวทางนี้ราคาแข็งอีหลีจ้ะ
โดย
เพราะว่าทางบ้านนี่
ตามสุดสี่พันห้าพัน
บ่เกินบ่เกินล้านหนึ่งยังได้
แม่นพ่อค้าพ่อค้าก็บ่ซื้ออีกสำนั้น
อ่ายังได้ แม่น
ทางพี่ก็คือการคันพ่อค้าแท้ๆนี่ ก็
จำข่อยเว้าอันแหละ
สิได้ล้านหนึงประมาณนั้นนะคันเพิ่นซื้อ
แม่น เทื่อทางนี้นี่แพงแพงอีหลี
เฮาก็อยากได้มาเลี้ยง
แต่ก็บ่เป็นหยังอ่า
เฮาอยากได้มา
เลี้ยงไว้พอได้แยงเนาะอ่าถ้าว่าได้ตัวแม่มาใส่พอดีเป็นคู่กันว่าอีกเทิกหนึงก็ยังดีเอามาทอมใส่กันนี่ ทอมมันใหญ่ๆได้เทิกโตดสองเทิกก็โย
เออได้ ได้
อ่า
ได้เลี้ยงน้ำเพิ่นนี่
อืม
ให้ลูกไปเกี่ยวหญ้าแต่เช้า
อืม
มันก็บ่อยากพี่ปานใดอยากงัวหันยังบ่ทันได้ปะนมงัวนี่ฮะ
เออแต่ว่าพาออกมาพุ่นเนาะ
งัวเอามาแต่เมืองชน แบบ
อืม
เพิ่น
อืม
พ่อค้านะพ่อค้าแบบมีกำไรแล้วเขาก็แยกขายแม่มัน
อื
ลูก
ม
พาถึกน้องนะลูก
เออเออเออโอ้ยอย่าพากันลิ้นได้
เปียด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 
เออบ่พากันเล่นได้ถึกมือเจ็บได้
เพิ่นก็แยกไว้
อืม
ก็ได้ใส่ ได้เลี้ยง กาสิบ่ตายดอกยามนี่ฮะเฮาสิเกี่ยวหญ้าให้มัน
อืมอืม อ่านั่นนั่นแหละ เลี้ยงไว้เนาะถ้าว่าได้ตัวแม่มาใส่แห่งดีพี่น้องเอ้ยเพราะมันเพนพื้น อ่าแต่ว่าก็เว้าบ่ได้เด้บางเทื่อบางที
แต่ว่า เฮาคอไก่น้ำเพิ่น คอไก่น้ำเพิ่นพอได้เลี้ยงพอได้เฮ็ดคอไก่
บาง อืม อืมอืมอืม แต่ว่าบางเทื่อบางทีก็เว้าบ่ได้เนาะบางทีเห็นคลิปแล้วโอ้ยว่าซั่นเอ้า เนาะเบาเวียดเอ้ยเบาแสนเอ้ยว่าซั่นซื้องัวไปให้เบาส่วนเพิ่นแน่พอได้คู่ว่าซั่นโอ้ยเนาะ
สาธุแล้ว สาธุแล้วคันว่าแนวน่ะ
โอ้ยมันมันก็เว้าบ่ได้เด้ชวนเอ้ยแต่ก่อนเจ้าคิดบ่สิมีผู้ใดมาทางน้ำส้มน้ำสร้างให้
ให้ ได้ บ่คิดได้
ฮ่าน ก็แบบนั้นแหละ
คิดก็บ่ฝันได้
คืองัวตัวนี้คือกันนี่เจ้าก็บ่ได้คิดคือกันว่าเจ้าสิได้นี่
เฮาก็ย้านบ่ได้งัวนี่
อืม
ย้านเพิ่นบ่ซอยเฮา
อืมคือว่าย้านเพิ่นบ่ช่วย
ก็ ย้านเพิ่นบ่ซอยเงินเฮาแบบบ่มีประโยชน์เพิ่นเอาให้เด้เงินเป็นก้อนเฮาต้อง
อืม
อยากให้ได้
อืมบ่ได้อย่างหนึ่งให้ได้อย่างหนึ่ง
เพิ่น เดี๋ยวเพิ่นก็เห็นเฮาได้แล้วก็เพิ่นก็ซอยเออมันมีประโยชน์อะไรหมอนี่
เอ อๆๆ อืม
บางหันมันก็ตั้งหลักบ่ได้
อืมๆๆ
บางเทื่อบุญเฮาวาสนาเฮาก็สิค่อยมีมื้อหน้า
แม่นแต่ว่าหมูน้อยเด้สักเห็นหมูน้อยเรื่องหมูเจ้าบ่
หมูน้อยหมูเขาออกมาจากคอก
เออข่อยว่าหมูเจ้าได้เออหมูไอ้สวนว่าซั่นเนาะแล้วอันบ่ได้อันนี้มันซ้ำว่าซั่น
หมูออกแต่คอก
อื
เฮากับหมูตัวเดียวไปให้แม่เฒ่า
ม อืมๆๆๆๆ
แล้วก็ มีตัวเดียวหมูกับหมูเบาเล่า อ่าหมูกับหมูเพิ่น
<laughs> หมูกับหมูว่าเฮาติ
โดยงัวกับงัวเพิ่น
เออ งัวกับงัวเพิ่นฮะมีแต่ว่าเลี้ยงไว้
เมียกับเมียเพิ่นเอาให้หมด
เมียกับเมียเพิ่นเอาให้ <laughs> อา
<laughs> สิบ่ผูกแข่นเพิ่นจังได้
อืม
จะว่าดู
เนาะ
อ่า
เฮ็ดจังได้สะพายผูกแขนก็ได้แหล้วเนาะผูกคอต่อแขน
โดย
เฮ็ดอะไรซะเฮาก็บ่มีถ้าเกิดว่าเออสิผูกแขนให้เพิ่นเฮ็ดควันให้เพิ่นจักล้านจักสองเฮาก็บ่มี
เอาบ่บ่มีเงินคำอันนี้
เออไผผูกแขนเพิ่นก็ดีใจละ
ให้ผูกแขนเอาครูบาอาจารย์ผูกให้
อืม แม่นคำอวยชัยอวยพรเพิ่นก็ดีใจแล้วเนาะ อ่าไปจ้ะเนาะเจ้าเฮ็ดเวียกหยังฉบับที่นี่เนาะเอาตามสบายแล้วได้เนาะมีหยังเฮ็ดเฮ็ดโลด
สิบ่ได้เฮ็ด สิบ่ได้เฮ็ด มันบ่สิสิบ่มีแนวเฮ็ดเลยเด้เขาเป็นปานนี้แล้วก็
เอ่อ <laughs> มีแต่หา
สิให้ลูกอาบน้ำอาบใน
อืมไปเลยเนาะหาอาบน้ำอาบในให้ลูก
อาบใน
น้ำอยู่นี่ได้บ่บัดนี้ หรือว่าพะยังพากันไปหนองคือเก่า
ให้เพิ่นเพิ่นไปวิทย์ก่อนเฮากำลังง่ายคือการอาบในนี่
เออ
ฮะก็อาบในนี่แหละ
<laughs> อืมถือว่าพากันใช้น้ำก๊อกแล้วเนาะ
ใกล้ๆโดย
เออ
พากันใส่น้ำกรอก
อ่าอ่า ดีแล้วดีแล้ว <laughs> โอเคแล้วมีน้ำมีหยังเนาะอืม
เฮาก็เสือเลยได้
ฮ่าถือว่าต่อน้ำมันก็ชุมไผใช้ไอ้ส่วนไอ้พ่นแปลน
โดยโอ้ต่อไม้ฮะ
อืม แม่น
เออมื้อแลงสิเอามาใส่
หาดังไผใช้เพราะมันแปลนยามเพิ่นขับรถขับล่างด้วย ถ้าเกิดว่าผู้ผู้ใหญ่เพิ่นให้ซื้อไม้ซื้อหยังมากก็มันจังสบายเฮาอยากเอาไว้ใส่ก็ไว้
โดย
อยากเอารถไปห้อมใดก็เอาไป
โดย
อ่าถ้าเกิดว่าห้อยค่อยมักบ่นี่แล้วว่าฉันอยากเอาลงไว้บ่อนเก่ามันนี่บัดมันคือเกะกะต่อแท้ว่าฉันเนาะ
เนาะ เออมันเพิ่นเสียมาทางทางนี้ก็บ่มาเนาะยันทางนี้ทางมันสูงเลยทางนี้
<laughs> อันนี้ อืม อืม เนี่ยจะเป็นที่ไว้แท่นี้แล้วนี่ อีกบุดนตีเนาะเรื่องอันนั้นเพิ่นก็ได้คือได้ยินบ่แสนว่าอยู่ได้
เพิ่นบอกแสนเพิ่นเอามาคือว่าผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นเอามาให้ก็ สิเฮ็ดแนวมุงไว้ไม้
อืม
เป็น หลังคาแล้วก็สิมุงไว้
อืมอืม
อยาก
เออ
ให้
บางเทื่อบางที่บางเอาไม้มาบางที่มีงบมาอืมต่อเติมเลยก็เป็นไปได้ได้
บ่ให้พ้นห้ามใส่ โดย
รุ่นเบิ่งเนาะ
โดย
เออ
เฮาก็สิ เฮาก็สิเอาความดีไปให้เพิ่นหลายๆ
อืม อืม
เว้าง่ายๆ
แม่น
ความดีคือว่าเฮาอยาก เงินคำเฮาบ่มี เฮามีแต่อวยพรให้เพิ่นส่ำนั้น
เออจังได้หวดเข้าเจ้าเหมือนไผใหม่แล้วบ่
บ่
คลิปจบ สามสี่ คลิปเลยว่าบ่ยังบ่สุกอยู่ชวนไปเบิ่งดูฮะ เนาะ เออ คักแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ยอบอุ่นแล้วทางไอ้สวนเล่าบัดนี้ ถ้าผู้น้อยก็ยังบ่ตื่นอยู่เนาะเหมือนยุงกินเป็นปูดเป็นเป่าบ่แล้วประจักษ์
ยุงก็บ่
อืม
<laughs> ยุงก็ของเพิ่นเอามาให้กันยุงก็เพิ่นเอามา
เออ
คันสันแต่เก่า
อืมอืมอืม
ผู้ยุงกินจนหน้าเหลืองเปื้องคะแมนลูกน้อยๆผู้น้อยผู้ใหญ่หั่นได้
อืม
มีเบาแสนผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นเอามาให้
หมดที่แหละ
บางเทื่อก็ลุกตบยุงนะ เออบางหันได้
เออ อ่าอ่าอ่า
ลูกมันนอนบ่ได้เลยมันตื่นดุตื่นดุตื่นดุอันนี้ก็นอนสบายสบาย
อืม <laughs> สบายบัดนี้แม่ก็มามุ้งก็มี
ได้ ได้แล้ว โดย มุ้งก็มี
เออ
มีมาแต่แม่ยังบ่ทันได้มามุ้ง
เออ
คือว่าเพิ่นเอาให้สะดวก
นั่นแหละ มีแต่ว่าดังพื้นดังไผ่ก็ระวังไว้แน่เด้ออันนี้
โดย
ฮักแผ่นฮักผาดังพื้นดังไผ่นี่บ่บ่ฮักใช้ก็อย่าเด้ออ่า
มีแต่เด็กน้อยแหละหักใส่
อันนี้ แม่นเพราะว่าคือว่าอ่อนและทางเจ้าก็คือสิฮู้อยู่ดอกเนาะเอาแผ่นเอาผาดังพื้นดังไผ่
โอ้เด็กน้อย
เออมันกระลำได้พี่น้องเนาะอ่า
โอ้ โอ้มันเป็นคลั่มเนาะ
แม่นคือผู้เฒ่าผู้เพิ่นเว้าและเปลี่ยนผาเฮือนเจ้าจะมาจูดพื้นจูดไผ่ยันไผ่ไม่เฮือนว่าพื้นให้มา
โอ้ เออ โอ้เฮายังบ่ทันได้ฮู้ได้
อืม อืมอันนี้ข่อยก็ได้ยินตามผู้เฒ่าผู้เพิ่นว่า
โอ้แม่นๆของเพิ่น
อ่า
คือสิเด็กน้อยแบบหักใส่
อืม เพิ่นคลำได้เพิ่นหมอยเฮ็ดเนาะเป็นแผ่นเป็นผาผาเฮือนผาซาน
เฮา เฮาก็สิเอาตามบ่าวเวียดเพิ่นบอก สิแนะนำลูกๆหลานๆลูกเต้า
คลำเพิ่นว่าเนาะอันนี้ก็จักมันสิเป็นแนวใดแหล้วแต่ว่าเฮาได้ยินตามที่เพิ่นเว้ามาเฮาเห็นอันนี้เฮาก็แนะนำเนาะบางเทื่อบางทีมันเป็นประโยชน์ว่าซั่นซะ
โดยเป็นประโยชน์อยู่
โอ้โอ้
อ่าอย่าหาอย่าเออคือเกยเด้อลูกเด้อ
โอ้ย
เป็นประโยชน์อยู่คำเว้าเพิ่นนี่เป็นประโยชน์อยู่ เป็นประโยชน์ของเฮา
ว่าเพิ่นเว้าได้ผู้บ่ฮู้ก็บ่ฮู้แต่กี้บ่เวียดก็บ่ฮู้พี่น้องเนาะพอได้เอ่อ
คือว่าเฮา
ว่าแล้วก็ทั้งบ่เวียดก็จนฮักเลยได้พี่น้องเนาะพอดีเพิ่นท่วงเพิ่นท่วงว่าบ่ให้เฮ็ดเด็ดขาดยันพื้นยันไผไหม้เฮือนว่าซั่นเพราะมันเป็นผาเฮือน
เออ โดย
อ่า กะลำว่าซั่น
เฮาก็เฮาก็ได้เฮ็ดเลยได้บ่าวเอ้ยนี่นะ
อืม
ได้หักแล้วได้
อืม
อยู่หั่น อันนี้คือว่า
อืม
แม่นความเจ้าอยู่นะอยู่กันหลายมื้อหลายปี บางเทื่อก็สิได้สองเดือนเดือนปลายเฮาผัด
อืม
บ่ลำไรน้ำมัน
แล้วก็ ถึงว่าพื้นไผบ่ไหม้เนาะอันนี้คือตามเพิ่นเว้าผู้เฒ่าผู้เพิ่นเว้ามันสิคิดสิเฮียนไปเมื่อหน้าได้ว่าซั่น อันนี้นี่คือแม่นความจริงเลย
โดย แม่นความจริง
เป็นหยังอยู่มันสิคิดสิเฮียนไปเมื่อหน้า
อ้าวเฮาออก
มื้อนี้เจ้าก็ฮักมื้อนี้เจ้าก็ฮักผ้าตัวนี้มันสิคิดเข้ามาเข้ามาน่ะเบิดบัดนี้
โดย
อ่า หลังจากผ้าเป็นแผ่นอยู่มันก็สิเหลืออยู่ครึ่งหนึง
โดยแม่นแหละ
<laughs> เอาคิดเหียนเป็นความเพิ่นได้บัดนี้ก็ไผก็บ่ลุกบัดหน้าไผก็บ่ลุกไปฮักโตฮักชุมอยู่
แม่นแน่ ตอนฝนสิตกๆเนาะมันมักหัก
แม่นมื้อนี้ก็กำหนึ่งมื้อหน้ากำหนึ่ง
โดย
สิบมื้อสิบกำมันก็เหียนไปแล้วเด้
เฮาก็เคยเฮ็ดได้ตอนฝนตกๆบางหันได้
<laughs> อืม
อยู่เฮือนหลังนั้น
อืม
เคยหักได้ฝนตกแล้วก็เปียกเบิดอยู่ขี้ดินเด้หาย่างรถก็บ่เห็นอันนี้ขออนุญาตบ่แม่นเว้าสิเพิ่น
อ่า
ก็สิบ่เฮ็ดแนวนั้นคือเพิ่นเว้า
อืม
มีบ่อนอยู่บ่อนเซา
อ่า
คือ
คือข่อยเว้าแหละถึงไผสิบ่ไหมแต่มันก็สิเฮ็ดให้เป็นอันกิจอันเหียน
คือเฮือนแหละเว้าง่ายๆโดย
อ่าเป็นหยังจะเป็นอันกิจอันเหียนคือแบบซี่แล้วนี่พี่น้องเนาะเว้ามันจ้อๆโลดนี่
โดย
ตะกี้นี่มันสิมาเต็มอยู่นี้อ่าบัดที่นี่มันเหียนก็มาพี่แล้วบัดที่นี่
ตอบออกบ่ได้เนาะ
<laughs> ตัวออกคืนบ่ได้บัดนี้
แม่นล่ะ
นั่นได้พี่น้องเนาะถือว่าผู้เฒ่าผู้เพิ่นเว้านี่มันมีความหมาย
มันมีความหมาย
อ่า
เฮาก็สิอนุรักษ์ไว้
แล้วก็มันก็มีความเป็นไปเป็นมา อ่า แต่ว่าผู้บางคนก็แม่นอยู่ว่าซั่น
บ่แม่นเด้
เออพวกมันยังบ่เป็นเว้านี่แหละก็เว้าบัดมันเป็นมาแล้วคิดใช่แล้วมันคือ
คันเพิ่นเว้า เฮาก็ เฮาก็สิเข้า เฮาก็เข้าใจบ่าวเวียดเราแนะนำเฮาก็โตได้ โตบ่ถูกเฮาก็ฮู้อันนี้คือว่าคำเว้าเราถูกสุดๆเลยนี่บ่ให้ฮักแม่นความเราแหละ
อืม
นี่คือบ่แม่นเฮาเฮ็ดนี่คือลูกเด้อเฮ็ดเฮาก็
<laughs> เด็กน้อยเนาะบ่ติบ่ว่าแล้วเห็นก็บอกเอา
สิบอก เต้า เฮาสิบอกลูกเต้าอ้าวแม่มากินเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินพาเฮ็ดข้าวอันนั้นเด้อ
คือ เออ เออ
บางเทื่อก็เพิ่นยังบ่ทันอันนั้นก็ได้ย่อข้าวย่อน้ำ
อ่ะ เออข้อยชุมข่อยก็สิเมือคือกันเนาะอ้าว
เก็มเอ้ยเอาลูกพวกก่อนตัวไว้
เออยังใส่ละพวกบ่ โอ้ เนาะดีดีดีนี่แหละแบ่งเบาภาระผัวเฮ็ดอย่างหนึ่งเมียเฮ็ดอย่างหนึ่ง เออได้ละพวกได้
เปื่อยหมดเลยชิวกันเลย
ชิวเนาะ มุนบ่ล่ะ
เปื่อยหมด
<laughs> เอาเอาพอเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเนาะทางบ่เวียดเองใช่ขอตัวเดินทางพี่น้องเอ้ยดีมุกดีใจน้ำทางไอ้สวนเล่าลูกเมียกลับมาหาแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะเอาขอตัวลาก่อนพี่น้องสบายดี